ครูได้รับการ ไกด์ให้มาสอนเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าครูถามไปว่ามีอะไรที่จะให้ครูสอนเพิ่มเติมอีกไหมนะคะนับจากที่เราสอนไปแล้วเนี่ยนะคะทุกอย่างที่ได้ คุณบอกให้สอนเนี่ยสอนไปหมดแล้วนะคะเขาก็เลยให้ครูมาอีกนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนที่ครูตื่นเนาะเขาก็ pop up ขึ้นมาตรงกลางใจเลยนะคะจังหวะที่ครูตื่นนะคะเขาบอกว่า อย่าใช้ อย่าใช้จิตสูง ยกระดับ นะคะ เป็นประโยคสั้นๆ แต่ครูจะให้เพื่อนดูนะคะว่าเวลาที่ทาง จิตแท้จิตสูงของเราเนี่ยเขาคุยกับเรานะคะเขาให้ คำแนะนำเราเนี่ย มันจะเป็นการ pop up ขึ้นมาในตำแหน่งของ จักระหัวใจนะคะตรงกลางตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ออกมาจากตรงนี้นะคะเป็นการทำงานร่วมกันของสมองและจิตใจเป็น brain and heart coherence ที่ เป็นการเชื่อมโยงกันแต่ ในเวลาที่เขา pop up ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นประโยคสั้นๆแล้วก็ความรู้สึกของเราเนี่ย จะบอกเลยว่าเขาออกมาจากตรงนี้นะคะเขาจะเด้งออกมาจากตรงนี้นะคะ ก็คืออย่าใช้จิตสูง ยกระดับนะคะ ครูก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับ ประโยคนี้ <laughs> ทีนี้เรามาตีความหมายนะคะ ครูก็ได้ ความหมายมาโดยละเอียดนะคะว่า อ๋อครูเข้าใจแล้วว่า เขาจะให้สอนอะไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เรื่องของการยกระดับจิตวิญญาณเนี่ยครูสอนเพื่อนๆไปแล้วนะคะสอนไปปีกว่าแล้วนะคะอ่าถ้าเพื่อนย้อนกลับไปดูคลิปมันจะมีคลิปที่บอกว่ายกระดับจิตวิญญาณได้อย่างไรนะคะ อันนั้นคือสอนไปแล้วแล้วเดี๋ยวครูจะมาลงลึกให้อีกว่าในบางคนเนี่ยอาจจะติดอยู่นะคะติดอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วนะที่ที่ที่ครูมาสอนเพิ่มเนี่ย ก่อนหน้าของเมื่อวานเนี่ยก็มีอีกนะเป็นการ เป็นการบอกซ้อนกันสองวันเลยนะวันแรกก็ วันก่อนนู้นนะคะบอกครูให้ให้ครูเห็นภาพมันก็จะเป็นภาพแบบว่าเป็น side view อ่าเป็นภาพ side view ที่ครูเห็นว่า เราตัวครูเองและผู้คนเนี่ยยืนอยู่มันเหมือนอยู่ในลักษณะของอ่าอ่างกลมอ่างกลมมนอย่างเงี้ย เป็นลักษณะกลมมนอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ในนี้แต่ครูเห็นภาพว่ามันมี ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะปลายเปิด ปลายเปิดนะคะเป็นลักษณะเหมือนเวลาเพื่อนจินตนาการว่ามันเหมือนท่อท่อแล้วมีปลายเปิดอยู่ข้างบนนะคะอ่ะก็เหมือนเหมือนอ่างก็ได้ที่มันมีปลายเปิดอยู่ข้างบนนะ แล้วครูเห็นว่ามันมี มี สิ่งมีชีวิต กลุ่มหนึ่งอะ <laughs> ที่ยืนแล้วมองดู <laughs> อยู่ข้างบนน่ะ แล้วเขาบอกกับครูนะคะ เขาบอกว่า ไปบอกพวกเขาให้ออกมาค่ะ ครูก็พูด ครูก็เห็นภาพว่าคนเหล่านั้นน่ะ เขาเหมือนเขาอะอยู่บน มอเตอร์ไซค์ แต่มอเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ เหาะเหาะได้อะมันเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอมอเตอร์ไซค์ เหาะ มอเตอร์ไซค์เหาะเนาะ ลักษณะกลมๆ แล้วเขาเขาขี่แล้วเขาก็ ใช้ชีวิตแบบเหาะไปเหาะมาอย่างเงี้ย อ่า ครูเห็นมันเป็นภาพอย่างนั้น ครูก็พูดกับเขานะคะ เขาบอกว่าไปบอกพวกเขาให้ออกมา ก็ว่าออกมาก็เหมือนออกมาจากเส้นทางเนี้ย ตรงเนี้ย ออกให้ออกมา ในช่องทางของเนี้ย ที่เป็นปลายเปิด ครูก็บอกว่าบอกแล้ว แต่เขาไม่ออก เขาก็วนอยู่อย่างนั้นแหละอะไร <laughs> แล้วครูก็ตื่นขึ้นมานะคะ เนี่ยช่วงตีสามเลยวันนั้น พออีกวันหนึ่งก็เมื่อวานก็เลยฝันซ้อนอีกนะคะ ฝันว่า เขาบอกว่า อย่าใช้ จิตสูง ในอย่าใช้จิตสูงยกระดับนะคะเป็นประโยคสั้นๆ เอ่อ ก็เป็นว่าครูต้องลงลึกเรื่องนี้ละให้เพื่อนๆก็คือว่าบางคนอาจจะยึด ไปอ่าไปติดอยู่ในความ เป็นอัตตาของตัวเองนะคะว่า ติดอยู่ในความที่ ใช้จิตสูงเนี่ยเป็นตัว เกณฑ์วัดว่า เป็นการที่เราเนี่ย ตื่นรู้และ ยกระดับพลังงานแบบสูงขึ้นและอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ มุ่งไปสู่ความเป็นผู้วิเศษ มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปกลายเป็นเป็นว่าเป็นอัตตาตัวใหม่ที่ทำให้เขาเนี่ย ติดอยู่นะคะก็คือมันมันยังอยู่ในวังวนของความเป็น อัตตา ยึดถือในตัวตนของตนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ซึ่งในในการยกระดับจิตวิญญาณจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น เพื่อนๆตั้งใจฟังดีๆนะคะอันนี้เป็นคีย์สำคัญด้วยที่ เป็นคีย์กุญแจสำคัญที่ จะทำให้เกิดการหลุดพ้นจากวัฏสงสารนะคะ ก็คือ การที่ยกระดับจิตวิญญาณเนี่ย จิตวิญญาณ เดิมแท้ของเราเนี่ยและ จิตสูงของเราคือ higher self เนี่ย เป็นจิตที่เชื่อมต่อกันอยู่แล้ว ตอนที่เราลงมาเกิดที่ครูสอนในคลิปที่แล้วนะคะ ตอนที่เรามาเกิดเราเป็นเด็กๆเนี่ย จิตของเราเนี่ยไม่มีอัตตา นะคะ เรามาเกิดแล้วเด็กๆจะสังเกตว่าเด็กๆเขาไม่มีอัตตานะคะ เขาเป็นจิตบริสุทธิ์ มีความเป็นบริสุทธิ์ มีความใส นะคะ นั่นน่ะคือจิตเดิมแท้ และจิต จิตสูงเนี่ยเขายังอยู่ในสภาวะของความเป็นบริสุทธิ์อยู่ จิตแท้ของเราเนี่ยยังเชื่อมต่อกับจิตสูงอยู่ แต่เมื่อเราเนี่ยโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยเราถูกใส่ความคิด ใส่อารมณ์สถานการณ์ต่างๆเข้ามาแล้วมีความยึด ความมีอัตตา ความกิเลส ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ไปหลงใน ในอารมณ์รักโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ จริงๆแล้วเป็นเหมือน ตัวถ่วงที่มาปิดกั้น กั้นให้ การเชื่อมโยงของจิตแท้กับจิตสูงเนี่ยมันจางลงนะคะ ทำให้ เพื่อนๆก็เลย ไม่ไม่สามารถที่จะ connect เชื่อมต่อกับจิตสูงได้ใช่ไหมคะทีนี้ คนที่เขาไปหลงคิดว่าการตื่นรู้เนี่ยจะต้องเชื่อมกับ จิตสูงให้ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอัตตาตัวใหม่ว่าต้องทำให้ได้มันเป็นความอยากนะคะ ต้องทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิอย่างเงี้ยมันเป็นความอยาก เพื่อนๆตั้งใจฟังครูให้ดีๆนะคะ การที่เพื่อนๆเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ จิตสูงได้ จริงๆแล้วคือเพื่อนต้องเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปนะสิ่งที่ปิดกั้นความความหนักทั้งหลายสิ่งที่มันถ่วงเราไว้ความกิเลสความยึดความถือในอัตตาความอยาก ความคิดในแบบในคิดและอารมณ์ในแบบที่เรามีอัตตาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยไม่เบานะคะจิตของเราไม่เบาจิตมันหนัก จิตหนักเมื่อจิตหนักจิตมันก็ไม่ถูกยกระดับ แต่เมื่อเราเอาสิ่งเหล่านี้ขจัดออก สละออกวางออก นะคะ สลัดออกให้หมดจนกระทั่งว่าจิตเราเนี่ยเป็นจิตที่ใส โปร่งโล่งเบานะคะมันจะเบาพอเราออกแล้วมันจะเบาเมื่อจิตเบา เราไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นอะไร ความคิดอะไรพวกนั้นนะจิตเราเบาเราใส มีรักและเมตตาเนี่ยจิตพวกนี้เมื่อมันเบามันก็จะ ยกระดับขึ้นมาได้เองนะคะเพื่อนสังเกตนะคะเพื่อนเปรียบเทียบเราจินตนาการว่าเหมือนลูกโป่ง ลูกโป่งเนี่ยเขาจะมีความสามารถลอยได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเอาหิน หรืออะไรเชือกที่ไปผูกไว้กับก้อนหินเนี่ยเชือกที่ผูกลูกโป่งแล้วก็ผูกไว้กับก้อนหินหรือผูกอะไรก็ตามที่รั้งเขาไม่ให้เขาลอยขึ้นเนี่ย เมื่อเราปล่อยสิ่งที่รั้งเขาไว้เนี่ยออกไป ลูกโป่งจะลอยขึ้นใช่ไหมคะสภาวะจิตของเราก็เหมือนกัน เมื่อ เราปล่อยสิ่งที่มาถ่วง เราไว้ตรงนั้น มันทำให้หนักเนี่ย เราปล่อยออกไป ละออกไป สลัดออกไป วางออกไป เคลียร์ให้ จิตของเราเนี่ยเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ โดยที่ไม่มีความอยากนะคะ มันจะออกไปเอง เมื่อเราพยายามเคลียร์ใจของเรา เรามีสติรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ เราดูจิตดูใจของเราเนี่ย เรามีสติ แล้วเราก็ปรับที่จิตใจข้างในของเราเนี่ย ปรับให้มันเกิดความ เออ คิดเป็นกุศลน่ะ สภาวะของความคิดเป็นกุศล แล้วไม่คิดอะไรกับคนอื่น ไม่มีอารมณ์รักโลภโกรธหลง โมโห อิจฉา ริษยาอะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็นจิตหนักนะคะ เมื่อเราเอาสิ่งเหล่านี้ออก เราวางแม้กระทั่งการยึดถือในตัวตนของตัวเอง ความ ยึดถือในความเป็นอัตตาของตัวเองนะคะ ฉัน ฉันเก่ง ฉันแน่ อะไรเงี้ย ฉันเป็นใคร ฉันมีคนเป็นคนมีชื่อเสียงนะ อะไรเงี้ย ความยึดในตัวเองวะ อีโก้ของตัวเองเนี่ย สลัดออก วางออก เมื่อเราวาง มันจะเกิดสภาวะจิตเบา จิตเบามันก็คือถูกยกขึ้นโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่ การยกระดับจิตวิญญาณก็คือการที่เราสลัดสิ่งเหล่านี้ออก สละออก ขจัดออก ทำจิตใจให้ใส โปร่งโล่งเบาเป็นธรรมชาติ ใช้ชีวิตด้วยความที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ เรากลับมาสู่ความเป็นธรรมชาติของจิต เดิมแท้นะคะ เราเข้าถึง สภาวะธรรมชาติของจิตเดิมแท้ โดยที่เหมือนกับที่เรากลับมา เอ่อ ตอนที่เรามาเกิด เราก็มีสภาวะของจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์ถูกต้องไหมคะ แต่ แต่เราด้วยความที่เราถูกใส่อะไรเข้าไปเยอะๆ แล้วเราเอามาใส่เยอะๆเนี่ย มันทำให้มันหนัก ทำให้อย่างเนี้ยมันปิดกั้น ฉะนั้นเราขจัดออก วางออก ละออกนะคะ เขาถึงสอนว่า ใน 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 ในอย่างศาสนาพุทธ หรือศาสนาเซน หรืออะไรนิกายอะไรต่างๆที่เขาสอนเรื่องนี้ว่าให้ขจัดออกนะคะ วางออก สละออก เพื่อที่ให้กลับมาสู่จิตของเราเนี่ย ที่เป็นจิตเดิมแท้ที่ไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยนะคะ มันเป็นจิตที่ใสโปร่งแล้วก็เบาเนี่ย อ่ะสิ่งนี้แหละ เมื่อเราทำเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เราใช้ชีวิตเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย เราเข้าถึงธรรมชาติแบบเนี้ย ความโปร่งใสเบาๆแบบเนี้ย สิ่งนี้แหละ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เชื่อมต่อกับ จิตสูงได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะเขาจริงๆจิตแท้ก็คือจิตสูงนั่นเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งของจิตสูงที่เราเนี่ยมาเกิดแล้วเรามีจิตแท้มาด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจิตสูง นั่นน่ะ เพื่อนๆฟังครูแล้วพอจะนึกภาพออกไหมคะ ก็คือเราก็กลับมาสู่สภาวะของความเป็นจิตแท้ จิตแท้คือจิต จิต เอ่อ จิตแท้ในความเป็นบริสุทธิ์ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะแล้วจิตแท้นี้ก็คือจิตของ Higher Self นั่นเองนะคะอ่าเพื่อนจะมีความเป็นความเป็น ที่เป็นจิตสูงโดยธรรมชาติ แล้วอะไรสิ่งที่เพื่อนอยากรู้อยากเห็นเพื่อนถามถามเข้าไปสิถามตัวเองถามจิตนิ่งๆแล้วถาม เขาจะ pop up มาให้เพื่อนจากจังหวะจักระนี้เลยนะคะ pop up ขึ้นมานี่คือสิ่งที่เพื่อนรู้นะคะมันไม่ใช่การเป็นผู้วิเศษอะไร แต่มันเป็นการที่เราเนี่ยกลับเข้าไปสู่ความเป็นจิตแท้ที่บริสุทธิ์ แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ความพิเศษตรงนี้ได้ จากการที่เรามีสิ่งนี้ที่พิเศษอยู่แล้ว คือพลังพลังจิตของพลังจิตเดิมแท้ของเราเนี่ย มันมีความพิเศษอยู่แล้ว มันมีพลังมากมายอยู่แล้วนะคะอ่า อันนี้คือเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจฟังซ้ำฟังซ้ำแล้วยังไม่เข้าใจถามครูนะคะอ่าพิมพ์ถามมาเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจถามได้ อันนี้แหละมันเป็นการที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเบานะคะเบาแล้วสามารถใช้ใช้อะไรอ่ะพวกความที่เป็นจิตอย่างรู้อะไรพวกเนี้ยมันมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว โดยที่เพื่อนไม่ต้องไปพยายามอะไรเลย การที่เพื่อนไม่พยายามที่จะเป็นนะคะเราไม่พยายามที่จะเป็น แต่จริงๆแล้วคือเราเราใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเราก็เป็นอยู่ เราเป็นของเราเองโดยธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่เราเนี่ยสัมผัสความเป็นจิตเดิมแท้ได้แบบโดยธรรมชาติเลยนะคะอ่าอันนี้แหละเขาเรียกว่าการยกระดับจิตวิญญาณนะคะ คือยกด้วยวิธีนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปว่า โอ้ตอนนี้ฉันจะต้องไปติดต่อกับ Higher Self <laughs> เราต้องใช้เครื่องมือในการติดต่อ Higher Self อะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้มันเป็นวิธีที่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ วิธีที่ถูกต้องก็คือการขจัดออกนะคะการเอาสิ่งปฏิกูลในใจเนี่ยออกไป การความคิด ความอยาก ความอัตตา อีโก้ต่างๆของตัวเองเนี่ยเอาออกไปนะคะเคลียร์พลังงานจิตใจของเราให้มันใสนะคะเหมือนที่ครูบอกว่าจงทำใจให้ใส และน้ำในกายจะกลายเป็นกระจกของจักรวาล คุณจะเชื่อมต่อกับทาง Universe และก็ Higher Self เนี่ยได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะโดยเป็นสิ่งธรรมชาตินะคะ แล้วก็การที่เพื่อนทำแบบนี้มันเป็นการที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยหลุดออกจากวัฏฏะสงสารนะเป็นคีย์สำคัญในการหลุดพ้นออกจากวัฏฏะสงสารเลยนะคะ ก็คือเมื่อเพื่อนมีจิตใจที่ใสเบาบริสุทธิ์ตรงนี้เนี่ยเพื่อนก็ไม่ถูก ภาพลวงตาเหล่านั้นเนี่ยครอบงำนะคะการที่เพื่อนเนี่ยเชื่อม กลับมาสู่สภาวะของการเป็นจิตเดิมแท้ แล้วจิตเดิมแท้เนี่ยรวมกับ higher self ใช่ไหมคะก็มันก็เป็นสภาวะของความบริสุทธิ์นะคะ เป็นความรักความเมตตา ความสุข ความเป็นธรรมชาติ ความสุขที่ไม่มีแฝงไปด้วยกิเลสเขาเรียกว่าความสุขที่ละซึ่งกิเลสนะมันเป็น blissfulness นะคะเป็นสภาวะของนิพพานนะคะอ่าตรงจุดนี้แหละที่ทางศาสนาพุทธนิกายเซนหรืออะไรต่างๆที่เขาสอนกันมาเนี่ย มันเป็นเส้นทางเดียวกันนี่แหละค่ะแต่เขาพูดคนละแบบแค่นั้นเอง <laughs> เพื่อนๆเพื่อนๆลองกลับไปดู คลิปของครูที่สอนเรื่องการยกระดับจิตวิญญาณ ทำได้อย่างไรนะคะไปดูคลิปนั้นด้วยนะคะแล้วตัวนี้ก็ครูก็มา ลงลึกให้นะคะว่ามันคือการที่เราเนี่ยขจัดออกเนี่ยไม่ใช่เราต้องไปพยายามที่จะทำนะคะไม่ใช่เราขจัดออกขจัดระวางออกสลัดออกลดละสละวางนะคะอ่าเนี่ยเมื่อเราใจเราเบาเราคลายเนี่ยเราก็ จะ หลุดออกจากวงจรของการเป็นภาพลวงตาพวกนี้เพื่อนจะรู้ได้ด้วยจิตของเพื่อนเองเลยว่า อะไรใช่อะไรไม่ใช่เวลาเพื่อนเห็นคนที่เขาแบบพูดจาหลอกลวง จิตข้างในของเพื่อนจะบอกโดยละเอียดเลยว่า อันนี้ไม่ใช่แหละอะไรเงี้ยเพื่อนจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะที่ครูบอกว่าทำไม โลกปัจจุบันเนี้ยคนเราเนี่ย มันมีความประหลาดอยู่คือ เขาพร้อมที่จะเชื่อในสิ่งที่หลอกลวงเนี่ยได้แบบง่ายๆเลยและยิ่งมีการยุคปัจจุบันเขาใช้เทคโนโลยีใช่ไหมคะก็คือมี เอ ไอ มีอะไรมาเนี่ยยิ่งเขา เข้าไปฟังสิ่งเหล่านั้นแล้วเขาอยู่ในกลุ่มนั้นมันยิ่งส่งให้เขาเนี่ยได้รับข้อมูลที่เป็นเท็จ เยอะขึ้นอย่างเงี้ยแล้วในขณะที่เราเนี่ยพูดหัวข้อเดียวกันเลยนะคะแต่ว่าเราให้สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยแต่คนเหล่านั้นทำไมเขาแยกไม่ออกว่าอะไรอะไรใช่อะไรไม่ใช่การที่แยกไม่ออกว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันเกิดจากการที่ จิตข้างในเราเนี่ยไม่ละเอียดมากพอนะคะถ้าจิตข้างในเราละเอียดมากพอ เราจิตเดิมแท้ของเราและ Higher Self เนี่ยรวมตัวกันแล้วเนี่ย เขาจะบอกเราเลยว่า อะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่นะคะอ่าเพื่อนจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่า โอ้อันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องอันนี้ใช่ทางที่ถูกต้องไหมอันนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ยจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะซึ่ง เพื่อนๆอาจจะหลายท่านอาจจะเคยฟัง พระอาจารย์หลาย หลายๆท่าน ที่ท่านเนี่ยปฏิบัติฌานสมาธิเนี่ย ถึงระดับที่ท่านมีจิตละเอียดเนี่ย ท่านก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เมื่อเรามีจิตละเอียดเนี่ย เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่า อะไรที่มันถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องนะคะ มันจะมีการรู้ด้วยด้วยตัวตนนะเขาเรียกว่ารู้ด้วยตัวตัวเองนะคะอ่า อันนี้แหละทำให้ เวลาเราที่เราจะไปฟังครูสอนอะไรเนี่ย เราก็จะไปหาครูได้ถูกคน เราจะถูกจูนไปหาครูที่ถูกคน ซึ่งมันเป็นไปตามพลังงานข้างในของเรานั่นแหละ มันเราจูนกับอะไร เราสะท้อนโลกภายในข้างในของเรานะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ก็สะท้อนจากโลกภายในของเรานะคะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีในยุคปัจจุบันนะคะ เขาสอนกันมานานมาก จริงๆแล้ว การที่ เรานักคิดหรือศาส คนที่ผู้นำจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยพูดต่อๆกันมาเนี่ยเป็นระยะเวลา สองพันสามพัน ปีแล้วในเรื่องของกฎแรงดึงดูด แต่ว่าการที่จะมาใช้คำพูดคำว่า law of attraction เนี่ยเขาก็มาใช้กันอยู่ในช่วงราวๆประมาณ ร้อยกว่าปีนะคะร้อยประมาณร้อยห้า ร้อยห้าสิบปีนะคะอ่าอันเนี้ยซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะเรื่องของพลังของจิตเนี่ย มันมีสอนมานานแล้ว แล้วแล้วยิ่งคนก่อนๆเนี่ยจิตเขาบริสุทธิ์นะคะเขามาแล้วจิตเขาบริสุทธิ์เขาไม่เหมือนจิต แบบเหมือนคนยุคนี้มันเป็นจิตวุ่นวายนะ <laughs> คนสมัยก่อนเขาก็เลยเชื่อมต่อกับทาง Higher Self เนี่ยง่าย แล้วก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ การ guideline จาก Universe เนี่ยง่ายนะคะอ่าฉะนั้นเราเนี่ยอยากจะ ถ้าเราอยากจะ มากๆ อยากที่จะ ทำอันนั้นอันนี้ให้ได้สำเร็จอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นการที่เราอยู่ในความยึด ยึดในกิในความอยากความยึดในอัตตาอะไรต่างๆ กิเลสต่างๆนะคะ ฉะนั้นเราต้องขัด วางสิ่งเหล่านี้ออกไปให้มันเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นค่อยๆวางนะวางออกเนี่ยแล้วเราก็สังเกตไปนะคะสังเกตจิตใจตัวเองไปด้วย ปรับปรุงจิตใจตัวเองไปด้วยเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราเนี่ย เมื่อเราทำให้มันสะอาดและใสเนี่ยเราก็ขึ้นไปสู่ การที่ หลุดพ้นจากวัฏสงสารได้โดยธรรมชาตินะคะเพื่อนๆวันนี้ครูก็เอามาสอนเพิ่มเติมนะคะมีอะไรถามครูได้เลยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ